สวัสดีค่ะ วันนี้นุชจะทำทองม้วนสดนะคะ ทองม้วนสดมีหลายสูตรนะคะ แต่ว่าสูตรนี้ที่บ้านนุชมีวัตถุดิบครบค่ะ จะขาดงาดำแต่นุชใช้งาขาวแทนนะคะ อัตราส่วนนุชขึ้นให้ที่ต้นคลิปแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ นุชเอาน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บผสมกับหัวกะทิและก็น้ำใบเตยนะคะ ผสมให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ แล้วค่อยเติมแป้งข้าวเจ้าและแป้งมันค่ะ แล้วก็คนผสมให้แป้งกับของเหลวเข้ากันนะคะ เข้ากันดีแล้วก็กรองนะคะ เพื่อที่น้ำตาลปี๊บหรือเศษฝุ่นเศษผงที่ค้างอยู่ในน้ำแป้งเนาะจะได้ออกไป หลังจากนั้นเราก็ใส่งานะคะ แล้วก็ มะพร้าวอ่อน แล้วนุชก็พักไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้นุชไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ นุชขออนุญาตไม่ถ่ายตอนที่นุชลงกระทะให้ดูเนาะ เพราะว่านุชทำมือเดียวแล้วมันเละเลยอะค่ะ และนี่ก็เป็นทองม้วนสดของนุชนะคะ นุชทำแผ่นใหญ่หน่อยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนอยากได้แผ่นเล็กๆก็ตักตักน้อยๆนะคะ ทำเสร็จแล้วเราก็มาม้วนกันเลยค่ะ เคล็ดลับเพิ่มความหอมนะคะ ให้เพื่อนๆคั่วงาให้สุกหอมก่อนนะคะ แล้วค่อยมาใส่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่คั่วก็ได้นะคะ แต่ว่าความหอมของงาที่คั่วจะมากกว่า ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับทองม้วนสดวันนี้ เนื้อสัมผัสก็จะเหนียวเหนียวหนึบๆนะคะ รสชาติก็จะหวานมัน หอมกลิ่นใบเตยและหอมกลิ่นงาค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ